ความคิดที่ดี ถ้าไม่มีการลงมือทำก็ไร้ค่า
แม่
เห็นไหมถ้าไม่ลงมือทำ
เดี๋ยวนะความคิดที่ดีถ้าไม่มีการลงมือทำก็ไร้ค่าจริงผม
มีไอเดียแต่ไม่ลงมือทำสักทีมันก็
อันนี้ผมยังหาข้อโต้แย้งไม่ได้
ไม่ success
ใช่อันนี้ออกแนวว่าถ้าสรุปสั้นๆคือคำว่าอะไรวะทำทันที
ทำเลย
ทำเลย
อย่าขี้เกียจ
อันนี้ผมเห็นด้วยแต่มันก็เป็น wording สำหรับโลกทุนนิยมเพื่อบอกให้คุณว่าคุณอย่าอยู่เฉยๆนะคุณต้องขับเคลื่อนเพื่อให้จะได้เกิดงานเกิดงานคุณจะเกิดเงินเกิดเงินก็จะเกิดการซื้อก็หมุนเวียนไปในเศรษฐกิจโลกทุนนิยมก็อยู่ได้นี่
อ้าวแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าน้าเป็นคนที่เงินทองเหลือเฟือเหลือใช้ไปถึงชาติหน้าเงี้ย อันนี้น้าจะลงมือทำทันทีไหม
ไม่อ่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะถ้าผมเงินเหลือๆผมก็ไปเที่ยวแต่การไปเที่ยวก็ถือว่าลงมือทำทันที มันอยู่ที่บริบทของแต่ละคนไง คือถ้าคุณไม่มีเงินอ่ะคุณ
อันนั้นเขาเรียกลงมือใช้เงินค่ะ
ก็ทำไหม
ก็ใช้เงินค่ะ
ไม่สมมติคุณรวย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 มากไงแล้วคุณนอนเฉยๆทั้งวันเลยอ่ะ
อ่า ผมว่าผมจะเป็นคนแบบนั้น
บ้าจะไปนอนเฉยๆทั้งวันคุณต้องทำเหี้ยอะไรสักอย่าง
ไม่ทำจะนอน
ฮะ
จะนอน
ก็โอเคคนเราต้องลงมือทำครับต้องทำอะไรสักอย่าง